สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายนะครับอยู่บ้านท่าแร่ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับ พี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับซอยแนะนำให้ FC พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ผม ช่างเบิ้มบ้านท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมครับ ควายน้อยตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับเนี่ย
เป็นลูกของเบิ้มครับ
เป็นลูกของ
เบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้านเนาะครับ
ครับเบิ้มพันล้าน
เป็นควายแม่
เป็นควายแม่ครับ
อายุประมาณเท่าใดครับเนี่ย
ประมาณใน ปีกว่าๆนะครับ
ปีกว่าๆเนาะครับ
ครับปีกว่าๆล่ะ
มีใบ
มีใบมีหลอดครับ
มีหลอดนะครับ แต่ผมจะเบิ้งนะครับพี่น้องขิ้งปลาคอข้อปลาเข็งนะครับ หลังปลาบูนะครับหูใบตองซาดนะครับ ท้ายก็งามเข่าหางงามนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้ง นี่นะครับ เข่าหางกกหางไงนะครับหวันก็ดีนะครับ หวันมงคลของอวัยวะเพศแม่ของเพิ่นนะครับพี่น้อง FC ครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ133 34ไปแล้วครับเอา33ไปก่อนก็ได้ครับมันตีต่ำๆไป
ครับผมครับ
34 35วันละวันละตีต่ำๆไปซื้อ
ครับผมส่วนสูงของเพิ่นเนาะ
ถ้ามันเกินไปก็กำไรพวกเจ้าไปรถ
ครับผมครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง อัตลักษณ์งามนะครับ ขวัญมงคลขวัญหนาเขาเปิดหวานนะครับนี่นะครับควายเป็นเม็ดควาย เชื่องได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ อันนี้พี่เปิดแบงบ่ครับนี่
แบงครับ
แบงตั้งราคาไว้หลายปานใดเนาะครับนี่
ไอ้ตั้งไว้ไอ้11 5,000ครับ
11,500เนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเบิ้งแข้งขา
แข้งขากันง่ายดีอยู่ดอก
ครับ
ให้พูด
สวยงามนะครับพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งใบเบิ้งหลอดนะครับผม นี่นะครับใบ ของเบิ้มพันล้านนะครับขอเบิ้งหลอดนะครับมีใบมีหลอดเรียบร้อยนะครับ
ครับมีหลอด
นี่นะครับหลอดอยู่นี่นะครับเป็นแนบให้เบิ้งไว้นะครับ ควายเกิดเมื่อ ปี63นะครับเกิดว่างเดือนพฤษภาปี63นะครับควายหน่อยตัวนี้นะครับ เปิดราคาไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้11 5,000ครับ
11,500นะครับพี่มีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่ครับ 092
ครับ
985
ครับ
7219
ครับผมครับชื่อว่าเบิ้มเนาะครับ
คือเบิ้มครับช่างเบิ้มตั้งช่างตัดผมนะครับ
ครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งควายอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งควายน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับนี่
ของเก้าเจริญครับ
ตัวนี้ลูกของเก้าเจริญมีใบมีหลอดเรียบร้อย
ครับ
ควายอายุจักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ไอ้ปีน้อยๆครับ
ปีน้อยๆนะครับ
น้อยๆปีไอ้
สูงนะครับสูงประมาณ
สูงประมาณไอ้122 123นะครับเอา122ก็ได้ครับปีมันทำไปก่อน
ครับผมครับส่วนสูงของเพิ่นเนาะครับอัตลักษณ์ได้นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อมี3นะครับ หวัน มงคลหามเงินหาบทองขวัญหนาขวัญหลังหลังปลาบูหูไปตองซาดนะครับนางน้อยตัวนี้ ปีต้นๆนะครับพี่น้อง มีใบมีหลอดเกิดปี63คือกันนะครับ ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ตั้งไว้88ครับ
ตัวนี้ตั้งไว้88นะครับเป็นลูกของ
ต่อรองได้มัดมือ
ต่อรองได้นะครับ FC พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาหาพี่เบิ้มเพิ่นได้นะครับพี่ขอทวนเบอร์โทรนะครับ
092
ครับผม
985
ครับ
7219
ครับผมครับ เดี๋ยวจ่ายเบิ้งใบเบิ้งหลอดของลูกเก้าเจริญนะครับ FC พี่น้องครับ นี่นะครับ ใบ ผสมกับหลอดครับ ของเก้าเจริญนางน้อยตัวนี้นะครับสูง120กว่านะครับ ขอเบิ้งข้างหลังนะครับ นี่นะครับมีใบมีหลอด FC พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามพี่เบิ้มเพิ่นได้นะครับเปรียบเทียบใส่กันนะครับ ตัวอยู่ซ้ายมือเป็นลูกของเก้าเจริญนะครับตัวอยู่ขวามือเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ ตัวแม่ทั้งสองนะครับ สวยงามอัตลักษณ์ได้เหมือนทั้งสองตัวนะครับหลังปลาบูหูไปตองซาดนะครับตาแต้มแก้มจำอ่องข้อกันมีนะครับ ครับผมกัจจล่าคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ FC พี่น้องผู้ใดสนใจก็ ลองโทรเข้ามาสอบถามพี่เบิ้ลเจ้าของควายเพิ่นได้นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางมา ทาพระไปโกสุมพิสัยนะครับผม ครับฝากถึง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหรือมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับครับพี่เบิ้มครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ สวัสดีครับ